ไฮไลท์สรุปผลการแข่งขันศึก RWS Tournament สองพันยี่สิบสี่ มาแล้วครับ ตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ จัดแข่งขันที่เวทีมวยราชดำเนินครับ รายงานผลกับผมบีมรีพอร์ตนะครับ ผลการแข่งขันแต่ละคู่จะเป็นอย่างไรบ้างครับ เดี๋ยวไปเริ่มที่คู่แรกนะครับ แต่คู่แรกเนี่ยจะไม่ใช่เป็นคู่ในส่วนตัวทัวร์นาเมนต์ครับ เป็นคู่นำมาเสริมครับ เดชฤทธิ์ศิษย์สองพี่น้องครับ นักชกจากบุรีรัมย์ครับ เจอกับแชสแมนยัสซินครับ นักชกจากตุรกีครับพิกัด หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ปอนด์ครับ กระโดดทีบอีกที่อ่า ทำหน้ายังแบบมึนๆอยู่ครับ เตะขวาไปครับ จังหวะนี้เดชฤทธิ์หาจังหวะเตะอีกที่ขยับขยับเข้าไปแล้วก็เตะตัดล่างครับ โอ้โห นี่ไปเตะเสียหลักครับ ตัวเองก็หงายลงไปครับ แชทแมนพยายามที่จะหาจังหวะนะครับแต่เข้ามาเข้ามาแล้วมาหลวมโดนบัตรหรือว่ากึ่งกึ่งศอกหรือเปล่าครับจังหวะสักครู่นี้ฮะ ล่วงเลยครับ นี่เป็นจังหวะที่ ตัดช็อตมาให้ดูครับก่อนหน้านี้โดนไปสองนับครับแต่ว่ายกแรกนี่ยกสองเสียไปอีกหนึ่งนับครับพอมายกสามนี่ก็พยายามที่จะเร่งทำคะแนนคืนครับ จนมามีจังหวะไล่แขนกดไปกดมาหาจังหวะช่องมีแล้วก็สับเลยครับนี่กรรมการยุติไปเลยครับโอ้โห มาโหดเหลือเกินครับ ท่านของเดชฤทธิ์ศิษย์สองพี่น้องครับนักชกจากบุรีรัมย์ครับนี่ฮะดูภาพช้าครับ ไล่แขนกดไปกดมาแล้วมีช่องก็สับเลยครับซึบนี่ ถ้าครับยกแรกนี่โดนไปสองนับครับยกหนึ่งอ่ายกยกหนึ่งนี่โดนสองนับครับยกสองนี่โดนอีกหนึ่งนับแล้วก็พอมายกสามกรรมการยุติเลยครับ ตามกฎของ กีฬามวยครับพอนับรวมกันสี่ครั้งที่สี่นี่ก็จับแพ้เลยครับ ก็เป็นทางด้านของนักชกจากบุรีรัมย์ครับ เดชฤทธิ์ศิษย์สองพี่น้องครับวันนี้นี่มาโชว์ฟอร์มสวยเลยครับ เอาชนะน็อกไปได้ในยกที่ สามครับแหมมีแผลแตกด้วยครับ นี่ครับกรรมการชูมืออย่างเป็นทางการครับ ก็แสดงความยินดีกับผู้ชนะครับไปต่อที่คู่ที่สองของรายการครับ เพชรธงชัยสอสมหมายครับนักชกจากสุราษฎร์ธานีครับเจอกับทูราช โนวูรอฟครับนักชกจากอาเซอร์ไบจานครับ เป็นมวยรอบทัวร์นาเมนต์ครับชิงเงินรางวัลสามล้านบาทครับ รอบแบ่งกลุ่มครับนัดแรกครับพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ครับนี่เล่นของสูงเลยครับเตะเข้าก้านคอด้วยน้ำหนักไม่มีครับ ทูราชแกก็วันนี้มาพลิ้วเหลือเกินครับ แต่ก็มีจังหวะโดนเตะครับคว่ำกลิ้งไปครับ <laughs> กรรมการก็เข้าชาร์จดีเหลือเกินครับจังหวะได้ครับเตะขวาได้แล้วก็พยายามจะเจาะล่างแล้วก็หมัดนี่ครับมีโดนเหมือนกันครับแต่เพชรธงชัยแกเอาอยู่ฮะ แล้วก็ยัดเข้าซ้ายครับโอ้กระทุ้งแต่ละทีนี่ดูครับ เสียบเข้าซ้ายครับโอ้โหยัดเข้าอีกทีโอ้เสียบแต่ละทีนี่แทบจะตดแตกครับดูสิครับนี่ครับยัดเข้าไป โอ้โหเห็นแล้วรู้สึกจุกแทนเลย <laughs> เขาแหลมจริงๆครับเพชรธงชัยวันนี้ฮะ จังหวะที่จับในได้ในดูว่าได้เปรียบเลยครับ ดูครับจับทีนี่คอหายเลยครับโอ้โห ทูราชวันนี้นี่กลายเป็น อิ่มเข่าไปแล้วครับ ดูภาพรวมนี่ก็ดูว่าชัดเจนครับ นี่ฮะเตะขวาครับ ความห่างในการออกอาวุธจังหวะที่ออกแล้วเข้าเป้านี่หนักกว่าชัดเจนครับเตะกระเด็นกระดอนเลยครับ อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเกมโชว์ของทางด้านของเพชรธงชัยครับดูครับ จับได้แต่ละทีนี่โดนศอกอีกด้วยครับ แหม พยายามเต็มที่เลยครับสำหรับนักชกจากอาเซอร์ไบจันครับทูราสโนวูรอฟครับ พิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ก็ถือว่ามีอีกหนึ่งตัวเต็งครับทางด้านเพชรธงชัยครับ ครบยกไปแล้วกรรมการชูมืออย่างเป็นทางการครับเพชรธงชัยสอสมหมายครับนักชกแดนใต้จากสุราษฎร์ธานีครับไฟต่อไปเจอกับทางด้านของกัปปิตันครับในรอบต่อไปฮะมาต่อที่คู่สามครับรองคู่เอกครับดามพรัญชัยครับนักชกแดนใต้จากพัทลุงเจอกับเพชรชัยเมธเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ นักชกจากเมืองใจเกินร้อยร้อยเอ็ดกางเกงสีขาวครับพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์นี่เสียหลักโดนเตะดากไปหนึ่งทีครับเขินเล็กน้อยครับเพชรชัยเมธครับ วันนี้ต้องบอกว่าดามพรัญชัยนี่มาค่อนข้างที่จะนิ่งกว่าแล้วก็ออกอาวุธได้เข้าเป้ามากกว่าครับ ขณะที่เพชรชัยเมธนี่ก็ พยายามครับ พยายามที่จะเดินเกมเร็วครับแล้วก็หาจังหวะจะ เข้าไปต่อยเข้าไปเตะแต่กลายเป็นทางด้านของดามพรัญชัยนี่ยาวกว่าครับ ออกแล้วถึงออกแล้วโดนครับ แล้วก็มีจังหวะที่จะเข้ามากระโดดเข่าลอยยังไม่โดนดีครับ เอาเรื่องครับเพชรชัยเมธครับ พยายามทุกวิธีทางจริงๆครับ ดามพรัญชัยจดจดจ้องจ้องเราหัวแข้งซ้ายไปครับ พยายามโดนหมัดขวาอีกทีครับ วันนี้นี่ จังหวะดีเหลือเกินครับ พอต่อยไปต่อยมาแล้วจังหวะมันเข้าร่องพอดีครับจนมามีจังหวะที่เกมนี่ เตะเตะซ้ายครับโอ้โหเอียงเลยครับ แม่ยังครับยังไม่หนำใจพอครับดามพรัญชัยหาจังหวะจะหวดแข้งซ้ายเต็มๆอีกทีจนมามีจังหวะแข้งซ้ายนี้เลยครับเตะเข้าบ้างแต่ม้วนลังกาลงเลยโอ้โห กรรมการนับกับเพชรชัยเมธไหวไม่ไหวครับ พยายามจะลุกแต่ไม่ไหวกรรมการยุติการชกไปยกที่สามเลยครับโอ้โหจริงๆครับดามพรัญชัยครับไฟหน้านี่ต้องเจอกับทางด้านหนึ่งล้านเล็กครับ ดูครับแข้งซ้ายเตะเข้าบ้องแต้เปี้ยงนี่ สิบซ้ำไม่นาสามฟาดบ้องหูพื้นที่ไปนอกมึงดูพุ่นโอ้โห วูบเลยครับ จริงๆวันนี้จะมีทางด้านของเจ้าฟลุกครับหนึ่งล้านเล็กด้วยครับแต่ว่าคู่ชกนี่ถอนไปครับอดัมนอยครับ นี่เป็นนักชกจอมถอนอันดับสูงสุดของ RWS ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วถ้านับได้น่าจะรวมรวมประมาณ หกเจ็ด ไฟแล้วที่แกถอนไปครับทางด้านของอดัมน้อยครับเห็นล่าสุดบอกมีการถูกถอดออกจากรายการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าถอนบ่อยนี่ทำให้รายการเสียครับสุดท้ายกรรมการชูมือครับเห็นทางด้านของดามพรัญชัยครับ เอาชนะน็อกไปได้ในยกที่สามครับปิดท้ายที่คู่เอกของรายการครับ เรียกว่าเป็นตัวเต็งของรุ่นนี้เลยครับไอ้หนุ่มซินตึงครับนักชกจากหนองบัวลำพูครับติดกับจังหวัดแอดมินครับอุดรธานีครับกับปีตันเพชรยินดีอะคาเด มี่เจอกับขุนหาญเล็กสิงห์มาวินครับจากแดนใต้สตูลครับหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์เปิดเกมมานี่เป็นนั่นขุนหาญเล็กครับ อาศัยกะว่าดูว่าร่างกายตัวเองจะมั่นใจว่าดีกว่าครับ เลยเปิดเกมเดินใส่อย่างไม่รีรอใส่กับปิตันครับขณะที่กัปปิตันเองวันนี้ก็ต้องบอกว่ายอมรับนะฮะว่าค่อนข้างที่จะ ร่างกายดีแล้วก็ มีจังหวะครับที่ได้ใช้ได้ต่อยได้ออกเป็นชุดเนี่ยเล่นเอาทั้งนั้นของคุณหันเล็กครับพอต่อยไปต่อยมาแล้วก็กลายเป็นโดนซะเองด้วยครับนี่ฮะสับอีกทีครับ แหลกศอกมายัดเข่าซ้ายกัปปิตันตอกเข่าไปอีกทีนึงนี่เออ มีศอกท้องพร้อมพอดีพี่น้องเอ้ยเอาทุกรูปแบบครับนักชกจากหนองบัวลำพู บ่ธรรมดาครับไอ้หนุ่มสินตึงกระโดดเตะสลับเข่าสลับแข้งซ้ายขวาโดนซ้ายอีกทีสับศอกไม่ถึงต่อยหมัดก็ไม่โดนครับ โอ้นี่ฮะ ต้องยอมรับว่าคุณฮันเล็กนี่ความตั้งใจสูงครับแต่จังหวะฝีมือของกัปปิตันนี่สร้างความรำคาญให้กับทางด้านคุณฮันเล็กพอสมควรแข้งขวาเข้าครับ คุณฮันเล็กขยมตีเข้าซ้ายกัปปิตันขยับกันไปแล้วก็เตะซ้ายเต็มเต็มจัดเข้าซ้ายอีกทีคุณฮันเล็กยังไล่แขนแล้วก็สับหมัดยังไม่โดนดีครับแม่ ต้องบอกว่าความพยายามที่เกินร้อยครับแม่วันนี้ไอ้หนุ่มชินตึนโชว์เลยครับนี่กระโดดสับสอบอีแข้งซ้ายมาโดดแยนเข้าซ้ายได้ครับนี่ครับ แลกกันครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ต่อยกันโคตรมันครับ ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาครับ คุณฮันเล็กก็ อายัดนี้เต็มที่เต็มร้อยครับ แต่กลายเป็นจังหวะของกัปปิตันนี่ต้องยอมรับไอ้หนุ่มซินตึงเมื่อคืนนี้ จังหวะนี่ออกมาทำได้ดีเลยครับ แม้ว่าจะโดน คุณฮันเล็กนี่จู่โจมเร็วครับ แต่แกก็ตั้งเกมได้ครับจนเข้าสู่ช่วงยกสามนี่ก็เริ่มที่จะ เก็บอาวุธของคุณฮันเล็กเห็นอาวุธของคุณฮันเล็กหมดแล้วหมดเลยแหละฮะสุดท้ายครบยกไปแล้วก็มั่นใจครับนี่ครับเสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิรรัตนวงศ์ครับลูกพี่ของกัปปิตันครับก็ ขึ้นมาแสดงความยินดีครับพร้อมกับเสียเนาครับเป็นทางด้านของกัปปิตันเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับนักชกจากหนองบัวลำพูครับเก็บสามแต้มแรกในการประเดิมรายการทัวร์นาเมนต์ครับกุยทางเข้าสู่ในส่วนของไฟต์ต่อไปเพื่อที่จะป้องกันแชมป์ในรอบต่อๆไปแล้วฮะนี่ครับขึ้นมาถ่ายรูปรวมครับก็เป็นบทสรุปผลการแข่งขันศึก RWS Tournament สองพันยี่สิบสี่ ครับประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมานะครับขอบคุณทุกการรับชมครับแฟนมวยครับชอบคลิปแบบนี้ครับฝากกดติดตามกดไลค์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับผมบิมรีพอร์ตรายงานผลนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ